เพื่อให้สูงขึ้น เขาแทงต้นขาด้วยเข็มทุกวัน และทั้งหมดเป็นเวลา 10 ปี แต่คุณไม่เคยคิดว่าเมสซี่ตัวน้อยทนทุกข์ทรมานจากผอมอ่อนแอ จะกลายเป็นตำนานดาวดังระดับโลกในอนาคต เขาคือเมสซี่ แต่อัจฉริยะฟุตบอลคนนี้มีวัยเด็กที่น่าสมเพชมาก เมสซี่ตัวเล็กกว่าเพื่อนตั้งแต่เขายังเด็ก เมื่อเขายังเด็กเขามักจะไปดูการแข่งขันฟุตบอลกับย่าของเขา สิ่งนี้ทำให้เขามีความสนใจในฟุตบอลอย่างมาก ส่งผลให้เกมวันนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ผู้เล่นคนหนึ่งมาสาย มองไปที่โค้ชที่กระวนกระวาย เมสซี่กระซิบกับคุณยาย คุณยาย ฉันสามารถเล่นฟุตบอลได้ไหม คุณอยากจะเล่นหรอ ใช่ ย่าตะโกนเรียกโค้ช แนะนำโค้ชให้เอาหลานของตนไปลงสนาม โดยไม่คาดคิดโค้ชดูสงสัยหลังจากมองเมสซี่สั้นๆ ผู้ชายตัวเล็กแบบนี้จะเล่นเก่งได้ยังไง ย่ามีความพยายามจูงใจโค้ช บอกว่าเมสซี่วิ่งเร็ว คุณสามารถเล่นตำแหน่งไหน ทุกตำแหน่ง โดยไม่มีทางเลือก โค้ชให้เมสซี่ตัวน้อยได้เล่น ช่วงเวลาที่เมสซี่ตัวน้อยได้เสื้อ ชีวิตในตำนานของเขาก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่เช่นกัน ผลงานต่อไปของเมสซี่จะทำให้ทุกคนประหลาดใจ ผู้ชายตัวเล็กคนนี้กับการเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่นของเขา รับบอลใต้ฝ่าเท้าอย่างรวดเร็ว ผู้เล่นที่หลบการบล็อกได้อย่างง่ายดายด้วยการเลี้ยงลูกเพียงไม่กี่ครั้ง เลี้ยงบอลเร็ว ทำประตูได้ เมสซี่ตัวน้อยกลายเป็นจุดสนใจของผู้ชมทันที ทุกคนทึ่งในความสามารถของนักเตะตัวเล็กคนนี้ โค้ชถึงกับขอให้ย่าพาเมสซี่มาซ้อมที่นี่ทุกวัน ไม่มีใครในปัจจุบันที่จะมีความคิด ชื่อลิโอเนล เมสซี่ จะดังก้องไปทั่วโลกในเวลาอันใกล้นี้ และทุกๆ ครั้งที่เขาทำประตูได้ จะชี้นิ้วสองข้างขึ้นฟ้า นี่คือเมสซี่ที่บอกแบบนั้นกับชัยชนะทุกครั้ง เขาเชื่อมั่นย่าของเขาที่สนับสนุนเขาเสมอมา เขาทำมัน เรียกได้ว่าไม่มีคุณย่าก็คงไม่มีเมสซี่ในวันนี้ เธอคือคนสำคัญของอาชีพค้าแข้งของเมสซี่ เมื่อไม่มีใครเชื่อว่าเมสซี่ผอมจะเล่นได้ดี มีเพียงคุณย่าเท่านั้นที่อ่อนโยนและหนักแน่นที่จะให้กำลังใจน้องเมสซี่ คุณจะกลายเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกในอนาคตอย่างแน่นอน และเมสซี่ตัวน้อยก็ปล่อยให้คุณย่าตั้งหน้าตั้งตารอ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน เขาจะเตะบอลด้วยเท้าของเขา หากไม่มีลมเติมลูกบอลเขาจะด้วยกระดาษแล้วแต่ต่อไปผ้าขี้ริ้ว ถุงขยะ และกระป๋องล้วนเป็นอุปกรณ์ฝึกหัดของเขา ความรักในฟุตบอลของเขายิ่งกว่าสิ่งอื่น สิ่งที่เมสซี่ตั้งตารอคือการซ้อมบอลกับเพื่อนร่วมชั้นหลังเลิกเรียน ความสามารถพิเศษกับการทำงานหนัก ปล่อยให้เมสซี่ตัวน้อยกลายเป็นนายในสนามอย่างรวดเร็ว เขามักจะอยู่กับทีม ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ แต่ก่อนการแข่งขันนัดสำคัญในวันนี้ เมสซี่ตัวน้อยเผลอขังตัวเองในห้องน้ำ เขากระแทกประตู แต่ไม่มีใครตอบกลับ เกมกำลังจะเริ่มขึ้น เมสซี่ตัวน้อยต้องพังหน้าต่างและออกไป เขาวิ่งไปจนถึงสนาม เมื่อเขามาถึง เหลือเวลาอีกเพียง 20 นาฬิกานาทีจะจบเกม ทีมยังตามหลังคู่แข่งถึง 2 ลูก โค้ชรีบเปลี่ยนเมสซี่ ทันทีที่เมสซี่ตัวน้อยก้าวเข้าสู่สนาม สถานการณ์ในสนามเปลี่ยนไปทันที เขาพลิกสถานการณ์ด้วยตัวคนเดียว หลังจากแซงคู่แข่งและคว้าชัยชนะ แต่เมสซี่ตัวน้อยที่เก่งด้านฟุตบอล ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเลย แต่ถึงแม้คุณจะเล่นได้ดี คุณก็ยังมีความรู้ของพิธีการที่คุณควรมี ก่อนเกมแต่ละเกม เขาและเพื่อนต้องสวมเสื้อของทีมที่พวกเขาสนับสนุน เมสซี่เลือกหมายเลข 10 เป็นตัวแทนของบาร์เซโลนาเสมอ ในเวลานี้เมสซี่ตัวน้อยไม่สามารถจินตนาการได้ หมายเลข 10 จะกลายเป็นหมายเลขพิเศษของเขาในอนาคต ไปกับเขาเพื่อสร้างสนามและจุดสูงสุดและตำนานอีกแห่ง เมื่อทุกคนคิดว่าถนนในตำนานของเมสซี่มันจะราบรื่น ปรากฏว่าการตรวจสอบเพียงครั้งเดียวเกือบทำลายทั้งอาชีพของเขา เมสซี่ เด็กน้อยที่เติบโตช้าได้รับความสนใจจากพ่อแม่ในที่สุด พวกเขาพาเมสซี่ตัวน้อยไปตรวจที่โรงพยาบาล ผลการวินิจฉัยของหมอเหมือนสายฟ้าฟาดลงมาจากฟ้า เมสซี่ตัวน้อยต้องทนทุกข์ทรมานจากการขาดฮอร์โมนพัฒนาการ นั่นคือสิ่งที่เรามักเรียกว่าคนแคระ พ่อแม่เป็นห่วงมาก แต่เมสซี่ตัวน้อยมักจะให้ความสนใจกับสิ่งเดียวเท่านั้น ฉันสามารถเล่นต่อได้หรือไม่ แผนการรักษาที่แพทย์เสนอคือฉีดกรดฮอร์โมนทุกวัน วิธีนี้ไม่เพียงแต่เจ็บปวดมากเท่านั้น แต่ยังต้องรักษาด้วยค่าใช้จ่ายสูงอีกด้วย แต่เพื่อความฝันของเมสซี่ตัวน้อย พ่อแม่ยังคงใช้ทรัพยากรทางการเงินทั้งหมดเพื่อรักษาเขา เมสซี่ตัวน้อยเองก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน เขาฉีดฮอร์โมนการเจริญเติบโตทุกวันโดยไม่ต้องช่วย เข็มหนาปักลงที่ขาแบบนี้ไม่เคยบ่นว่าเจ็บ เมสซี่จะใช้ความคิดริเริ่มเพื่อปลอบโยนแม่ของเขาที่มีปัญหา ด้วยความช่วยเหลือของฮอร์โมนเมสซี่สูงขึ้นเล็กน้อย แต่พระเจ้าไม่เต็มใจที่จะปฏิบัติต่อเด็กที่แข็งแกร่งคนนี้มากเกินไป วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้แผ่ขยายไปทั่วอาร์เจนตินา พ่อของเมสซี่ตกงาน นี่ก็หมายความว่าครอบครัวที่ยากจนอยู่แล้ว ไม่สามารถจ่ายค่ารักษาที่สูงลิ่วของเมสซี่ได้อีกต่อไป เพื่อความฝันของลูก พ่อไปได้แค่ทีมนีเวนโอลบอยที่เมสซี่อยู่ หวังว่าพวกเขาจะให้ทุนติดตามการรักษาของเมสซี่ได้ ปรากฏว่าถูกปฏิเสธ พ่อไม่อยากยอมแพ้ เขาเดินทางไปสโมสรฟุตบอลเล็กใหญ่ทั่วโลก คีเวนมีทีมที่ยอมรับเมสซี่ ทุกคนเห็นด้วย ผู้เล่นที่ป่วยเป็นโรคทางจิตไม่มีอนาคต พวกเขาไม่ต้องการเสียเงินในเด็กที่มองไม่เห็นความหวัง โชคดีที่เวลานี้สโมสรในสเปน ยื่นสัญญาให้เมสซี่ มันคือบาร์เซโลนาที่เมสซี่เล่นในภายหลัง เมสซี่มาที่สถาบันเยาวชนของบาร์เซโลนาเป็นครั้งแรก ทุกคนที่อยู่ในนั้น ฉันไม่ชอบเด็กอายุ 13 ผอมแห้งคนนี้ พวกเขาเยาะเย้ยเมสซี่และบอกให้กลับบ้านก่อนเวลา เมสซี่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความอาฆาตพยาบาทก่อนวัยอันควรจากคนรอบข้าง แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ เพราะเมื่อคุณขึ้นเวทีแล้ว เมสซี่ตอบโต้การเยาะเย้ยเหล่านั้นด้วยความแข็งแกร่ง ทุกคนไม่กล้าที่จะประมาทชายหนุ่มคนนี้ หลังการฝึกซ้อม เวลาโค้ชไปหาเขา คุณชื่ออะไร เมสซี่ ผลงานที่โดดเด่นของเมสซี่ดูดความสนใจจากผู้บริหารของบาร์เซโลนาอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาได้เห็นผลงานที่น่าทึ่งของเมสซี่ในสนาม ตัดสินใจทันทีไม่ว่าค่ารักษาครั้งต่อไปจะสูงแค่ไหนก็ตาม พวกเขาทุกคนต้องการเก็บเมสซี่ไว้ บาบาร่าเสนอสัญญา 10 ปีให้เมสซี่ นอกจากนี้เขายังสัญญาว่าจะแบกรับค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดสำหรับเมสซี่ นั่นเป็นวิธีที่เมสซี่เข้าร่วมทีมโปรดของเขา นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย คำชมและเสียงปรบมือเหล่านั้นไม่เคยหยุดการไล่ตามความฝันของเขา ทุกตารางนิ้วของบาร์เซโลนาได้เห็นหยาดเหงื่อและการทำงานหนักของเมสซี่ และเวลาก็ได้ให้รางวัลที่ดีที่สุดแก่เขาเช่นกัน เมสซี่ได้เลื่อนชั้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่ออายุ 16 ปี นี่เป็นการทำลายสถิติผู้เล่นอายุน้อยที่สุดของบาร์เซโลนาในลาลีกา สหพันธ์ฟุตบอลสเปนต้องการให้เมสซี่เข้าร่วมทีมชาติสเปนด้วยซ้ำ ข่าวนี้เพิ่งรู้โดยเชฟชาวอาร์เจนตินา เขาต้องการเก็บความสามารถนี้ไว้ในประเทศ ดังนั้นเขาจึงเดินทางกลับไปยังอาร์เจนตินา พยายามแนะนำเมสซี่ให้เป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติอาร์เจนตินา หัวหน้าโค้ชดูถูกเมื่อเขาได้ยินคำพูด อัจฉริยะเขาได้เห็นมามาก ฉันไม่เคยได้ยินแม้แต่ชื่อเมสซี่ แต่ภายใต้คำพูดที่ดีของเชฟ โค้ชฝืนถ่ายวิดีโอเกมเมสซี่ ในตอนแรกโค้ชไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้เลย เมื่อเขาสุ่มเปิดวิดีโอของเมสซี่ ฉันไม่สามารถละสายตาได้อีกต่อไป เด็กวัยรุ่นคนนี้มีพรสวรรค์ในการเล่นฟุตบอลมาก หัวหน้าโค้ชรายงานเหตุการณ์ต่อสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินาทันที พวกเขาตัดสินใจที่จะตามหาเมสซี่ด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมด 40 นาทีต่อมา พ่อของเมสซี่ได้รับโทรศัพท์จากสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินา และเมสซี่ก็ไม่ลังเลที่จะเลือกติดทีมชาติ รับใช้ชาติ แต่สนามรบหลักของเมสซี่ยังคงอยู่ที่บาร์เซโลนา ในเวลานั้นบาร์เซโลนาเป็นดาราดัง เมสซี่ยังเป็นเพียงเด็กใหม่แม้ว่าเขาจะมีความสามารถ แต่โชคดีที่นักเตะบาร์เซโลนารุ่นเก่าชอบเขามาก ทุกคนดูเอเลเมสซี่เหมือนน้องชายเออาเทเออาเทที่นี่เมสซี่ได้พบกับเพื่อนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา นั่นคือโรนัลดินโญ่ซึ่งเป็นผู้เล่นหลักของบาร์เซโลนาในเวลานั้น โรนัลดินโญ่ดูแลเมสซี่ในทีมเป็นอย่างดี ทั้งสองยังสร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้ง ประตูแรกที่เมสซี่ทำได้ในบาร์เซโลนาถูกส่งโดยโรนัลดินโญ่ เขาเลือกที่จะยิงทันทีเมื่อเขาได้รับบอล บอลข้ามหัวผู้รักษาประตูไปแล้ว หลังจากทำประตูได้ โรนัลดินโญ่ก็วิ่งไปอุ้มเมสซี่ไว้บนหลังทันที ภาพคลาสสิกนี้ก็เช่นกัน มันเป็นความทรงจำที่มีค่าที่สุดสำหรับแฟนๆหลายคน ในเวลานั้นโรนัลดินโญ่เป็นทั้งเพื่อนสนิทและที่ปรึกษาของเมสซี่ วิธีนี้ภายใต้การคุ้มครองของเพื่อนร่วมทีม เมสซี่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เขากลายเป็นสมาชิกที่สำคัญและขาดไม่ได้ของบาร์เซโลนา จากนั้นเมสซี่โดดเด่นเกมแล้วเกมเล่า ชื่อเสียงของเขาแพร่กระจายไปทั่ววงการฟุตบอล ทุกคนรู้ว่าอาร์เจนตินามีผู้เล่นใหม่ที่มีพรสวรรค์ โรนัลดินโญ่ออกจากทีมหลังจากนั้น เมสซี่รับตำแหน่งแกนหลักคนใหม่ของทีมได้สำเร็จ เขาอายุเพียง 21 ปี ได้แสดงความสามารถในเวทีระดับโลกแล้ว จากนั้นเป็นต้นมาฟุตบอลได้เข้าสู่ยุคของเมโลอย่างเป็นทางการ ในรอบ 10 ปีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมสซี่นำบาร์เซโลนาคว้าชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า เขาทำลายสถิติตัวเองมานับไม่ถ้วน การทำแฮตทริกเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา ในปี 2021 เมสซี่ได้รับรางวัลลูกโลกทองคำ7รางวัล ผู้เล่นระดับโลกแห่งปี 6 ครั้ง 6 รองเท้าทองคำยุโรป 8 รองเท้าทองคำลาลีกา ถ้วยรางวัลเหล่านี้ได้พบเห็นตำนานของเขาตลอดทาง ดังนั้นเมสซี่จึงกลายเป็นแชมป์ที่สมควรได้รับในการแข่งขันชิงแชมป์ในหมู่แฟนๆทุกคน เมสซี่วัย 34 ปีจะเล่นให้กับปารีสในปี 2021 นำทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2022 รอเมสซี่ขึ้นนำอีกครั้ง ทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ยุโรปและอเมริกา แต่ในใจของอัจฉริยะหนุ่มและมีชื่อเสียงคนนี้ มักเสียใจอยู่เสมอ นั่นคือถ้วยบอลโลกที่เขาพลาดหลายครั้ง ฤดูร้อนปี 2014 เมสซี่นำอาร์เจนตินาตลอดทาง ในที่สุดก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศกับทีมเยอรมัน นี่เป็นครั้งแรกที่อาร์เจนตินาบุกเข้าไปในรอบนี้นับตั้งแต่ปี 1978 คู่ต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายมีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกัน เจ้าถิ่นทำประตูไม่ได้จนกว่าจะจังหวัดจันทบุรี 90 นาทีของฤดูกาลปกติ ในช่วงต่อเวลาชาวเยอรมันนำผู้มาใหม่2คนเข้ามา นาทีที่ 113 เกตเซ่ วัยรุ่นเยอรมันวัย 22 ปี การเร่งความเร็วอย่างกระทันหันทางด้านซ้ายส่งบอลเข้าไปในกรอบ ทันทีหลังจากนั้น บอลพุ่งผ่านตัวผู้รักษาประตูเข้าไปที่มุมไกลของประตู ด้วยวิธีนี้อาร์เจนตินาเอเป้เยอรมนีอย่างหวุดหวิดเพียงแต้มเดียวและจังหวัดจันทบุรีอันดับที่ 2 เมสซี่เผชิญหน้าอย่างใกล้ชิดเมื่อมอบรางวัล ภาพการจ้องมองถ้วยบอลโลก เป็นเวลานาน มันกลายเป็นความเจ็บปวดในหัวใจของแฟนๆชาวอาร์เจนตินานับไม่ถ้วน ฟุตบอลโลก 2018 เมสซี่นำทีมฟันฝ่าอุปสรรค น่าเสียดายที่ในรอบก่อนรองชนะเลิศ อาร์เจนตินายังแพ้ทีมฝรั่งเศส 3-4 พร้อมเสียงนกหวีดของผู้ตัดสิน เมสซี่จ้องมองที่ถ้วยรางวัลเป็นเวลานานในครั้งนี้ เหลือแต่รูปหล่อรูปหล่อให้แฟนๆ ระยะทาง ถ้วยบอลโลก เมสซี่อาจมีโชคเล็กน้อยตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนนี้อายุ 35 ปี เมสซี่เริ่มต้นการเดินทางของสะพานแห่งบอลโลกอีกครั้ง เขาสารภาพก่อนเกม World Qatar อาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขา นี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาจะได้ทำตามความฝันให้เป็นจริง ไม่มีใครแข็งแรงมาแต่กำเนิด แต่จิตวิญญาณและทัศนคติที่แข็งแกร่งนั้นฝังรากอยู่ในชีวิตของเมสซี่ ด้วยวัยเพียง 21 ปี เขาก็โด่งดังในเวทีระดับโลกแล้ว แต่เบื้องหลังความสำเร็จที่ดูเหมือนชั่วข้ามคืน เป็นเวลา 17 ปี 114 วันของการฝึกฝนตั้งแต่เช้าจรดกองเอกอา เมื่อเทียบกับผลลัพธ์สุดท้าย สิ่งที่ควรค่าแก่การเกรงกลัวของเราก็คือว่าจิตวิญญาณของเมสซี่ในการต่อสู้เพื่อความฝันของเขาซูเปอร์สตาร์ใช้เวลากว่า 10 ปีในอาชีพของเขา เขาสืบทอดจุดสุดยอดและตำนานของสนาม นอกจากนี้ยังมีเยาวชนของแฟนๆอาร์เจนตินา และความยอดเยี่ยมของเขาไม่จำเป็นต้องมีแชมป์ฟุตบอลโลกมาพิสูจน์ เพราะเขาเป็นราชาแห่งลูกบอลที่คู่ควรมานานในหัวใจของผู้คนนับไม่ถ้วน หลายปีได้กัดกินร่างหนุ่มสาว แต่ไม่สามารถทำลายเจตจำนงที่แน่วแน่และไม่ยอมอ่อนข้อได้ ไม่มีจิตวิญญาณใดจะถูกตัดสินด้วยความสำเร็จหรือความล้มเหลว ความรุ่งโรจน์มักจะอยู่ที่คน